Navigator ไปกับแจม
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการหมู่บ้านโพแลนด์ 3 ภายในบ้านปูพื้นกระเบื้องแกรนิตโตเต็มจำนวนห้องครัวแยกจากโถงกลางบ้าน ตัวบ้านหันหลังให้แดดตัวบ้านจึงไม่ร้อน ใกล้นิคมอุตสาหกรรมหลายแห่งใกล้ร้านค้าตลาดวัดโรงเรียนและโรงพยาบาล ขนาดพื้นที่ 50 ตารางวา 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ การเดินทางไปยังโครงการหมู่บ้านโพแลนด์ 3 โดยเริ่มต้นจาก Easy Plaza 2 ขับตรงไปยังถนนเทศบาลพัฒนาประมาณ 1.4 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวาและตรงไปอีก 867 เมตร และเลี้ยวซ้าย ขับตรงไปอีก 756 เมตร
ถึงแล้วครับ
ตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management.